นอนสำหรับโครงการนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณสุตาครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เรามาตามกันต่อนะคะยังคงอยู่ที่เรื่องของเศรษฐกิจวันนี้พาไปดูความคืบหน้านะคะเรื่องของโครงการในพื้นที่ EEC กันค่ะ นายพชร อนันตศิลป์อธิบดีกรมธนารักษ์นะคะได้นำคณะหน่วยงานภาครัฐค่ะไปตรวจพื้นที่ราชพัสดุซึ่งเป็นเป้าหมายในการรองรับเขตพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EECi ในจังหวัดชลบุรีนะคะและพื้นที่รองรับ EEC ในจังหวัดระยองด้วยที่ราชพัสดุสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยมีพื้นที่รวมกว่า หกพันห้าร้อย ไร่ค่ะในส่วนของดิจิทัลพาร์คมีทั้งหมด แปดร้อยสามสิบ ไร่ส่วนพื้นที่อื่นนะคะเดี๋ยวจะประกาศให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมได้ซึ่งจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องมีแผนและการลงทุนที่ชัดเจนค่ะซึ่งทางกรมกำลังพิจารณาจัดสรรพื้นที่ในอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรารองรับไว้อีกสัก สองถึงสามพัน ไร่เพื่อรองรับความต้องการของการเติบโตใน EEC ในอนาคตค่ะ ส่วนเรื่องของอัตราค่าเช่าที่ราชพัสดุใน EEC นะคะตอนนี้รอกฎหมาย EEC ออกมาก่อนเพื่อจะได้กำหนดอัตราที่เหมาะสมค่ะ ส่วนกรณีการบุกรุกพื้นที่ราชพัสดุในตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะล่าสุดเนี่ยตกลงทำสัญญากันไปแล้วหนึ่งร้อยสิบหกรายห้าสิบไร่ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเร่งรัดแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ ด้านนายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC บอกว่าได้ขอให้หน่วยงานในพื้นที่รองรับ EEC อย่างเช่นบริษัทกสทโทรคมนาคมหรือ แคท และสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ จิสด้า ได้มาทำงานร่วมกันนะคะเพื่อที่จะบริหารจัดการพัฒนาพื้นที่ดิจิทัลพาร์คส่วนภาครัฐเองจะช่วยแก้ไขอะไรที่นักลงทุนกังวลอะไรที่นักลงทุนมองว่าเป็นอุปสรรคอย่างเรื่องของโครงสร้างพื้นที่กฎหมายบุคลากรเพื่อให้การทำงานใน EEC นั้นเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนสนามบินอู่ตะเภานั้นกองทัพเรือจะเป็นผู้บริหารจัดการทั้งหมดโดยยืนยันนะคะว่าตอนนี้ EEC พร้อมที่จะเดินหน้าการลงทุนอย่างเต็มที่หลังจากบริษัทต่างชาติสนใจลงทุนจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือว่า Garmin ค่ะ ขณะเดียวกันการประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่ท่านนายกจะไปเป็นประธานนะคะการประชุมวันนั้นจะรายงานความคืบหน้าต่างๆเกี่ยวกับการทำงานในพื้นที่ EEC ค่ะ